คือถ้าพูดจริงๆนะมันไม่มีใครที่ไม่อยากจะดีจะงาม ไม่มีใครที่ไม่ปรารถนาความเจริญ ไม่มีใครที่ไม่อยากจะพ้นไปจากทุกข์ ไม่ว่าจะพ้นทุกข์ในความหมายของพระพุทธเจ้า คือพ้นทุกข์อุปาทานความยึดมั่น อันนั้นเป็นยอดของปัญญา คือพ้นทุกข์จากอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นทั้งรักทั้งโกรธทั้งเกลียดทั้งกลัว อิจฉาริษยาเนี่ย ถ้ามันทำได้ อันนั้นคือสุดยอด จากปุถุชนเข้าสู่อริยะแล้ว แต่เราธรรมดาเนี่ยเพียงแค่ จะทำให้ตนเองพ้นไปจากทุกข์ เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็ลำบากแล้ว ปวดฟัน ปวดท้อง ปวดแข้งปวดขา อันนี้แค่พื้นๆยังไม่เข้าใจหลักสัจธรรม แค่พ้นทุกข์ไปจากการเป็นหนี้เป็นสิน ลำบากลำบนทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ เพียงแค่เรามองว่าความทุกข์นี่คือความยากจน มันไม่ได้ตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้าหรอก เพียงแค่ว่าความทุกข์คือความยากจนไม่พออยู่ไม่พอกิน เราก็ดิ้นรนกันหนักหนา ปากกัดตีนถีบ บ่าแบกหลังหนุนค่ำไม่ได้ยืนคืนไม่ได้อยู่ ก็ยังไม่พออยู่พอกินไม่พอใช้ ไม่รู้จะออกยังไง บางทีก็เผลอไปหยิบไปฉวย จนเป็นหนี้เป็นสิน <coughs> ไปหยิบไปยืมมา